หนึ่ง สอง สาม วันนี้แม่ก็หยุดอยู่จุดเดิมนะคะ ตรงทางเข้าสนามบินร้าง ทุกท่านจำเด็กทั้งหมด หกตัวได้ไหมคะ ที่ว่ามีคนเอามาทิ้งตรงเนี้ย ทางเข้าสนามบินร้างอะค่ะ แล้วทีนี้ ไอ้สองตัวน้อยเนาะมันยังเล็กเกินอ้อยก็เอาไปไว้ที่วัดไว้ไว้ที่กุฏิตาหลวง ส่วนสี่ตัวที่ก็โตเนี่ยก็ให้อยู่ที่นี่ น้องแม่เจ็บ น้องอยากขุดเลย เจ็บพี่ต้อยอะ เจ็บเจ็บเจ็บเปี้ยเปี้ยโนโน แล้วทีนี้ ตอนนี้เหลือสามตัว เพราะว่าอีกตัวหนึ่งถูกรถชนซะแล้วค่ะ อ้อยมาเมื่อกี้ก็ว่าอ้าวเบ้าเด็กหายไปไหนอีกตัวหนึ่งเพราะพวกนี้มันจะอยู่ริมถนนมันไม่เข้าไปด้านในนู้นไง มันจะอยู่กันริมถนน ซึ่งรถจะวิ่งไวมากทางสายนี้ ถ้าคือมันเข้าไปอยู่ข้างในนู้นน่ะ มันก็จะปลอดภัยไง แต่นี่มันไม่ลงไปมันไม่เข้าไปอยู่เพราะมันมีหมาใหญ่ทั้งนั้นเลยมันก็จะอาศัยอยู่ตรงนี้ ซึ่งมันก็จะอันตรายไม่ต้องเดินตามแม้แต่เดี๋ยวรถอีชนเอา ไปไปไปกลัวมันจะวิ่งตามอ้อยจังเลย ไปไปอย่าตามมา เพื่อนของมันตัวหนึ่งถูกรถชนน่าจะถูกชนเมื่อเช้านี่แหละค่ะอ่ะ น่าเอ็นดูนี่ ที่จริงมันเหลือกันอยู่สี่ตัวแล้วที่มันรุ่นเดียวกัน ฮ่ามาตามมาเดี๋ยวเดี๋ยวรถเหยียบไป เฮ้ ไปไปลบไปเดี๋ยวอ้อยต้องไปหา ว่าจ้างรถพ่วงข้างแล้วก็มาเอาไว้สามตัวที่เหลือนี้ไปไว้ที่วัดดีกว่าค่ะเพื่อความปลอดภัย ไม่งั้นเดี๋ยวเอ็นดูพอเห็นแล้วไปไปลบไปเร็ว